สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอสินเชื่อเผื่อตังไว้นะครับใน session นี้นะครับ วันนี้ก็พามาดูที่ 724 Insure อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เป็นการแนะนำสินเชื่อนะครับ บัตรเครดิตนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ วันนี้มาในบัตรเครดิตของตระกูลสัญชาติไทยเลยนะครับ กรุงไทยนะครับ ก็คือ KTC ออนไลน์นะครับ พิเศษนะครับ ผ่อน 0% นะครับ ได้0ถึง10 เดือนเลยนะครับโอ้โห ว้าวว้าวว้าวนะครับ อันนี้ทำง่ายนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ กินช็อปเที่ยวนะครับ ได้เครดิตเงินคืนด้วยนะครับ แล้วก็ผ่อนชำระได้ด้วยนะครับ มีเนื้อหาอย่างไรนะน่าสนใจนะครับ ลองไปดูนะครับ ในวิธีการที่จะสมัครครับก็ง่ายๆนะครับ กรอกข้อมูลนะครับ รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ แล้วก็เตรียมรับบัตรได้เลยนะครับ ผมเองก็ได้แนบลิงก์ไว้ให้ท่านด้วยนะครับ เพื่อว่าท่านเนี่ยสามารถที่คลิกลิงก์เนี่ยเข้าไปแล้วก็สามารถดูในรายละเอียดตรงนี้หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการ ผู้ช่วยส่วนตัวฮะเป็น KTC Personal Assist นะครับ หมายถึงว่าจะช่วยแนะนำนะครับให้ข้อมูลกับท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะจองตั๋วโรงแรมนะครับ จองตั๋วเครื่องบินนะครับ จองโต๊ะอาหารนะครับ จัดของขวัญปีใหม่จัดดอกไม้นะครับ บริการเตือนล่วงหน้าโอกาสพิเศษต่างๆนะครับ ดูแลถึงเรื่องบ้านนะครับ บริการฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับ ให้ข้อมูลสำคัญต่างๆนะครับ อันนี้เราก็ถือว่ามี เลขาส่วนตัวเลยทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกว่า ผ่อนชำระได้ง่ายนะครับ เพราะว่าให้เครดิตเนี่ยถึง 0% 10 เดือนเลยทีเดียวนะครับสำหรับสินค้าบางรายการนะครับ แล้วก็ประกันภัยรถยนต์ของเรานะครับศรีกรุงก็อันนี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนยอดชำระเนี่ยเป็นยอดชำระเต็มนะครับ เป็นยอดผ่อนชำระได้ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วก็บางรายการเนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยเล็กน้อยนะครับ 0.4% นะครับ ได้สูงสุดถึง 10 เดือนนะครับ โดยการผ่านแอปพลิเคชันนะครับ KTC Mobile นะครับ หรือว่าโทรก็ได้นะครับ 02 123 นะครับ 5,000 แล้วก็กด 4 นะครับ มีการประกันอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ให้สิทธิพิเศษกับสมาชิกผู้ถือบัตรเนี่ยนะครับ ก็คือคุ้มครองวงเงินเนี่ย 300,000 บาทนะครับ นานอยู่ 90 วันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ประกันการเดินทางให้ครับ ประกันอุบัติเหตุการเดินทางทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยวงเงินประกันสูงสุดเนี่ย 8 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ และประกันกระเป๋าเดินทางเสียหายนะครับ จากการเดินทางเนี่ย 40,000 บาทต่อครั้งนะครับ ในการใช้บัตรเครดิตชำระค่าโดยสารค่ายานพาหนะต่างๆนะครับ เบิกเงินสดถอนเงินสดได้ 100% เลยนะครับ สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาทต่อวันนะฮะ อันนี้นะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับ รับคะแนนง่ายๆครับ ทุก 25 บาทนะครับ ก็ใช้จ่ายผ่านบัตรเนี่ยก็รับไป 1 คะแนนนะครับ KTC Forever นะครับ สำหรับค่าธรรมเนียมนะครับไม่มีครับเป็นฟรีนะครับตลอดอายุเลยนะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ ใช้จ่ายไม่สะดุดไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายนะครับ ซื้อกาแฟระหว่างเดินทางนะครับ คุณก็ใช้จ่ายกับ KTC ได้นะครับ เพราะว่ามี Fitbit Pay นะครับกับ Garmin Pay นะครับร่วมด้วยนะครับ ปลอดภัยกับชีวิตอนาล็อกนะครับด้วย KTC Samsung Pay นะครับอันนี้ก็ไปจอยกับ Samsung ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะจอยกับ Visa Contactless นะครับ ก็สามารถที่จะไปแตะกับเครื่องรูดบัตรได้เลยนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องรูดแล้วนะครับ ใช้เฉพาะสัญญาณนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ ดังนั้นนะครับก็ transaction ก็เกิดแล้วนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์นะครับ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สมัครได้นะครับสำหรับบัตรเครดิตนะครับ KTC ออนไลน์นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้ใช้จ่ายบัตรนะครับ อย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ